เจ้าของฉายาแฝดอโยธยาครับ แสนสิริปอเพชรสิริ ค่าตัว 90,000 นะครับในอดีตที่ผ่านมาแข้งขวาหมัดขวาครับ เนี่ยครับไม่อืดอาดอุ้ยอ้ายเลยครับ ทางด้านของเพชรสายฟ้าหรือว่าก้าวสาตาเนี่ยโอ้ยหมัดขวาหล่นเลยครับโอ้โห ไม่มีใครคาดคิดมาก่อนนะครับ โอ้โห โอ้สุนทรศรีบัวลาครับผู้ชี้ขาดครับยุติการชกเรียบของเขาครับชูมือก่อนครับไฟที่3ครับก้าวสาตา
แสนสิริครับโดนลูกไหนอย่างไรครับกำปั้นขวาครับเข้าเต็มคางครับหงายท้องปางงางไปเลย
นั่นแหละครับหมัดเดียวครับ เนี่ยครับไม่มีสัญญาณมาก่อนนะครับโอ้โหครึ่งปากครึ่งจมูกเลยครับตรงนั้น โดนเข้าไปแล้วมันจี๊ดเลยครับดูนะครับ แล้วระยะได้ด้วยครับปังครับทีเดียวเลยครับ โอ้โห หายท้องตึงเลยครับทางด้านของแสนสิริ พักก่อนครับเดี๋ยวกลับมาตามต่อครับ